แฮมเมอร์แฮมเมอร์นายนายนายชื่ออะไรเพื่อนฮัลโหล
ชื่อตู่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตู่ชื่อตู่
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กันนะผมขอความกรุณากด like กด share กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับผมไป อาทิตย์จะรับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา เป็นไงพอปะเฮ้ยเสียงปรบมืออ่ะต้องมาแล้วฮัลโหล ขอบคุณครับ
ตบมือข้างเดียวยังดังเลยตบใส่ขาไงวะ
เอาตบใส่ขาไอ้ซาดมึงไปเล่นไกลๆไปมึงไปเล่นลานจอดรถไปเฮ้ยเมื่อกี้เสียงเสียงเราเพราะปะพอพอที่จะไปประประกวดประกวดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเวทีอะไรนะ The Rapper อย่างเงี้ย
ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย ว่าไปเรื่อยแฮมเมอร์แฮมเมอร์นายนายนายชื่ออะไรเพื่อนฮัลโหล
ชื่อตู่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตู่ชื่อตู่
ไอ้เหี้ยกูจะไม่ยุ่ง เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งตรงนินจานะเอาแม่งเอาแม่งเห็นปะ เอาไม่ stun แม่งแล้ว เตรียมตัวนะฮะ โอ้อะไรอ่ะ เตรียมตัวนะฮะ
อะไรนะ
ไอ้ ลาก่อนไอ้สัตว์ขี้เกียจเดินกลับบ้าน
ได้ไงวะเนี่ย
เตรียมตัวนะฮะหนึ่ง สอง สาม นี่ สะใจ เตรียมตัวนะฮะ นี่โดนไม้ปาหัวไปสัตว์ เตรียมตัวนะฮะ นี่ไอสัตว์ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ตบแม่งเลย เตรียมตัวนะฮะ ตบแม่งมัน นี่ เจอกูเลดเกมได้ฮัลโหล เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวนะฮะ ทุบหัวมัน เตรียมตัวนะฮะ โอ้โห จังจังเต็มหัวเลย เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวตบมัน ไอ้สัตว์ มันไส้ เตรียมตัวนะฮะ นี่ ตบหัวแม่งเลย
ไอ้จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
ตีมัน ตีมัน สวย เตรียมตัวเตรียมตัวนะฮะ หนึ่งสองสาม บุ้มต่อยแม่งเลยไอ้สัตว์ ฆ่ามัน โอ้โหเหี้ยอย่างแรง เตรียมตัวนะฮะหนึ่งสองสามบึ้ม ฟาดใส่หัวใต้สัตว์ เอา
ป้อมเลยป้อมเลย
เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์อย่างโหด โอ้โหเหี้ย เตรียมตัวนะฮะ นี่หัวแตกไป โอ้โหตายอีกแล้วกู
มีแม่งเสกสองตัว
ฮัลโหลเดดวูดเราโหดปะเนี่ยชมหน่อยดีไม่พาชนะนะมึงถ่ายป่าแป๊บ
เอ็ดเลยเอ็ดเลย
เตรียมตัวนะฮะ อ๋อไอ้สัตว์
เหี้ยเสกสองล้อ
โอ้โหสองดอกเต็มเต็ม
ตายว่าสูดับแนวกันเบิดเลย
เอาแม่ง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 
จบแล้ว
ชนะก็ชนะอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเดดวูดดีสแม็กดาวแล้วเร็ว โหน้อยใจสัตว์
แม่งดาวสามทีก็ได้ขึ้นนะวะน่ะ